สว่าน2 in 1ครับตัวนี้เป็นไขควงครัชก็ได้ครับเป็นสว่านก็ได้ครับแล้วก็มอเตอร์เนี่ยเป็น brushless ด้วยนะครับพอเราถอดหัวสว่านออกมาแล้วนะครับก็สามารถเอาดอกไขควงหกเหลี่ยมไปใส่แบบนี้ได้เลยครับเนี่ยครับเอาไปยิงหลังคาก็ได้นะครับสะดวกมากฮะแล้วที่สำคัญเลยฮะช็อตเด็ดมันคือ brushless มอเตอร์ครับเนี่ยครับก็คือไม่ใช้แปรงถ่านนะดูครับเวลาเรากดใช้งานจะไม่มีประกายไฟเลยนะครับสังเกตเลย85 นิวตันเมตรนะครับแรงบิด 2,000 รอบต่อนาทีนะครับความแรงเบอร์ torque เบอร์คลัตช์เราปรับจากตรงนี้นะครับมีให้เลือกถึง 21 เบอร์เลยครับปรับความเร็วได้จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาชมการใช้งานจริงเลยครับยิงหลังคาจริงๆเลยว่าเป็นยังไงอันนี้จะยิงเข้ากับกล่องเหล็กให้ดูก่อนเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ดูความง่ายของเขานะจับต่อด้วยงานยิงหลังคาจริงๆครับหน้างานจริงๆครับนี่ครับง่ายๆแบบนี้ครับดูครับดูกันได้อีกครับนี่ครับง่ายๆแบบนี้เลยครับใช้งานได้สะดวกแล้วก็เบามือคล่องมือนะครับแบบนี้ใช้ได้ยาวๆครับทั้งวันขอให้เรามีแบตเตอรี่ในการ support ในการเปลี่ยนนะครับนี่แหละครับงานยิงหลังคาอะไรแบบนี้ก็สบายๆนะครับเขาจะให้เราไปเป็นกล่องแบบนี้ตรงหน้ากล่องก็จะมีของเก็บอุปกรณ์นะครับด้านในก็จะมีใบรับประกันให้เราด้วยฮะก็จะวางอยู่เรียงกันแบบนี้นะครับได้แบตเตอรี่1ลูกครับสายชาร์จด้วยฮะหัวใส่เป็นสว่านครับโอ้โหครับบอกได้เลยว่าราคาเนี้ยนะพิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองเลยนะครับก็รีบหน่อยครับก่อนที่มันจะหมดนะครับ